ผิดบ้าง ลืมบ้าง คนคืนของมา เอ้ยสต็อกก็ไม่ขึ้นแล้ว partner เข้าใจว่าเอ้ยของชิ้นนี้หมดแล้ว แล้วก็ลูกค้าก็หายไป แล้วก็เพื่อนก็โดนด่า
<laughs> จัดการหลังบ้านโดยการพิมพ์ลงในไลน์ว่ามีกี่ชิ้นต่อสต็อกกี่ชิ้นทำอย่างนั้นอะมาหลายปีเหมือนกันนะจนเปิดบริษัทอะค่ะถึงเริ่มหาโปรแกรมจัดการบัญชีมาใช้ ความเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นชัดๆเลยจากการที่ใช้ FlowAccount คือเราดูที่เดียว เราไม่ได้มีแค่ร้านเดียวเลยเรามีหลายร้าน มันก็จะทำให้เราเห็นยอดทุกอย่างอะภายใน1วันอะที่เดียว ชื่อสนีนะคะสุวรรณโชหรือว่ามิวเป็น co-founder ค่ะของบริษัทแบบ House of PJM
ชื่อจูดี้ค่ะ เป็น co-founder กับมิวที่บริษัท House of PJM นะคะ ซึ่งโฟกัสอยู่ที่แว่นตากันแดด optic แล้วก็ prescription แว่นตาต่างๆ คือเริ่มต้นน่ะเราสร้างแบรนด์ช่วงโควิดก่อนโควิดนิดนึงแล้วก็ช่วงนั้นน่ะถามว่า
ก่อน
เอ้ยเรามีทุนมีอะไรที่จะมี offline store ขนาดนั้นไหมก็ไม่ แรก ๆ เลยอะจริงๆโฟกัสที่ IG แล้วก็ Line ตรง แล้วพอสักพักหนึ่งผ่านมาเราก็เลยเริ่ม expand ที่ e-commerce platform เช่น Shopee Lazada แล้วก็ตอนสุดท้ายเราก็จะมี TikTok Shop แล้วก็ระหว่างเนี้ยเราก็มีการไปเปิดบูธขายของในช่องทาง traditional เช่นแบบห้างเซ็นทรัลหรือว่าวางขายในร้านออฟไลน์ที่สยามอโศกต่างๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่าหลักๆอ่ะก็คือยังโฟกัสอยู่ที่ e-commerce platform เนาะ
จริงๆเราเริ่มมา5ปีที่แล้ว แต่เล่าย้อนกลับไปแล้วกันค่ะว่าตอนนั้นน่ะเราทุกคนยังมีงานประจำกันอยู่เนาะเนี่ยก็เริ่มกันหลังเลิกงาน เพราะว่าทำงานที่เดียวกัน เราเริ่มมาจากการทำ accessory ก่อนพวกแบบผ้าพันคอผ้าโพกหัวอะไรเงี้ยแล้วก็เจอแบบโควิดเนาะมันก็รูปแบบธุรกิจอะมันก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเราก็เริ่มขยับมาเป็นแว่น ด้วยความที่แบบพวกเราเองก็มีปัญหาสายตาอะไรเงี้ยเริ่มจริงจังกับมันมากขึ้นแบบเริ่มศึกษาวัสดุต่างๆที่เอามาใช้ พอเราศึกษาเรื่องวัสดุของกรอบอะค่ะ วัสดุของเลนส์มันก็คงต้องมาคู่กันเนาะจากเดิมที่เป็นแค่ตัวแว่นกันแดดที่เป็นแฟชั่นเนาะเราก็ขยับขึ้นมาเป็น optic ค่อยๆขยับขยับขยับเข้าไปจนแบบเราสามารถที่จะทำตัว prescription service อะได้ ในทุกคนที่เป็น partner กันไม่ได้มีทุนเยอะ ก็พอเริ่มทำจำนวนน้อย สายผลิตอะมันก็ต้นทุนก็ต้องแพงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว อันนั้นก็อาจจะเป็นปัญหาแรก ปัญหาที่2คือพอมันเริ่มขายได้อะของมันมาไม่ทันเราก็จะต้องแบบ manage ในส่วนนั้นไปแล้วมันก็มีการแก้ปัญหาหลายรูปแบบนะคะ ก็คือแบบเปิด Pre-order บ้างทำนู่นทำนี่บ้างเพื่อที่จะทำให้แบบตัวฝั่ง operation อะมันไม่ขาด หรือแม้กระทั่งเวลาก็ยังเป็นปัญหานะ ตอนนั้นเราทำงานประจำ8ชั่วโมง เราอยู่ในออฟฟิศแล้วก็เลิกงาน6โมง2ทุ่มเนี่ยกลับมาแพ็คของแล้ววันต่อมาเช้าเอาไปส่งที่ไปรษณีย์ค่อยไปทำงานอย่างเงี้ยส่วนเรารับผิดชอบแบบบัญชีอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องกลับมาทำกลางคืนเหมือนกันปังดู marketing หน้าบ้าน feed IG นู่นนี่
พอเริ่มแบบโตขึ้นนิดนึง ก็เจอปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือ ใครรู้จักแบรนด์ PLM ก็จะน่าจะรู้ว่าเมื่อก่อนเราชื่อ Plume PLUME Plume.bkk แล้วโดยความไม่ได้มีประสบการณ์ เราก็เลยไม่ได้เรียนรู้ว่าก่อนทำธุรกิจอะไรก็ตาม ต้องจด trademark ก่อนเสมอ
ใช่ เราเริ่มมาเมื่อ 5 ปีที่แล้ว เรากำลังจะจด trademark ใช่ไหม เราก็เจอว่ามีคนทำเหมือนเราเลย แบรนด์เดียวกันเหมือนกันเป๊ะ แต่เขาจดเมื่อ 3 ปีก่อน ซึ่งเราอะเริ่มมาก่อน ซึ่งมันไม่มีใครไปสนใจเรื่องนั้นอยู่แล้ว เราก็ต้องไป rebrand ใหม่
มีลูกค้าแบบน่ารักมากทักมาหาเรา เฮ้ยร้านนี้ปลอมร้านคุณเราแบบไม่นั่นเราเอง เราเป็นเจ้าของเราจะ rebrand ก็ได้เรียนรู้หลายอย่างใน process นั้นน่ะค่ะ
เราคิดว่าหลังบ้านเป็นส่วนที่สำคัญ ถ้าหลังบ้านไม่ดีอะไรเงี้ย เราคิดว่าต่อให้ขายดีอะ มันก็จะมีปัญหาตามมาเป็นหางว่าว เป็นงูกินหางแบบไม่จบไม่สิ้นอะ มันใช้ human เนาะ มันใช้คนอะไรเงี้ย ก็จะต้องลืม
ผิดบ้าง ลืมบ้าง หรือว่าบางทีส่งของไปคนคืนของมา เอ้ยสต็อกก็ไม่ขึ้นแล้ว partner เข้าใจว่าเอ้ยของชิ้นนี้หมดแล้ว แล้วก็ลูกค้าก็หายไป แล้วก็เพื่อนก็โดนด่า
หรือไม่บางทีเราเอาออกไปถ่ายแบบเนี้ยเราก็ไม่ได้ตัดกันอันนั้นก็เป็นปัญหาที่เราเจอกันตลอดเวลา ตอนที่ยังเป็นผ้าพันคอสต็อกมันน้อย นี่จัดการหลังบ้านโดยการพิมพ์ลงในไลน์ว่ามีกี่ชิ้นต่อสต็อกกี่ชิ้น
ทุกวันตื่นมา
สร้างกลุ่มหนึ่งกลุ่มเพื่อเคลียร์สต็อกกันทุกวันตอนเช้า แล้วก็พอหลังจากนั้นเริ่มใช้ Excel ค่ะ เพราะว่าสต็อกเราเริ่มเยอะขึ้นก็เริ่มใช้มาเป็น Excel แล้วก็ทำอย่างนั้นอะมาหลายปีเหมือนกันนะ จนเปิดบริษัทอะค่ะเป็นตั้งเป็นรูปแบบบริษัทถึงเริ่มหาโปรแกรมจัดการบัญชีมาใช้
จริงๆ e-commerce เรามีทาง Shopee Lazada TikTok เนาะก็อยากรวมรายได้หรือ Sales ในแพลตฟอร์มเดียวกัน เพราะว่าเวลา e-commerce แพลตฟอร์มโอนเงินมาให้เราเขาไม่ได้โอนมาทุกวัน เขาจะมีวันที่เขาจะโอนของสัปดาห์นี้ เขาไม่ได้โอนตรงทุกสิ้นเดือนอยู่แล้ว เราจะไป generate ไฟล์ยอดขายของแต่ละแพลตฟอร์ม แล้วก็เอามาบวกเลข sum เลขเอง คือถามว่ามันเป็นงานยากไหมก็ไม่ แต่ว่าถ้าต้องทำซ้ำๆมันก็ค่อนข้างเสียเวลานะคะ คือปัญหาที่หลังบ้านน่ะทุกคนมันส่วนมากจะแบบไม่ได้ให้ความสำคัญมันเขามองว่าปัญหานี้มันก็ยิบย่อยมันก็ตามไปแก้ได้ แต่ว่าความยิบย่อยแบบเนี้ยเวลามันรวมกันเยอะๆอะมันกินเวลาในชีวิตเราไม่ว่าจะบวก Excel manual บวกยอดขาย manual แต่ว่าเวลาเราเป็นธุรกิจหนึ่งจริงๆอะการที่กินเวลาตรงเนี้ยจะทำให้เราเหนื่อยแล้วก็แทนที่จะเอาเวลาไปพัฒนา Product ไปคุยกับลูกค้าเรามัวแต่แก้ปัญหาหลังบ้านอย่างเงี้ยจะทำให้เราไม่มีแรงใส่ใจธุรกิจ ก็ฝั่งนี้นะคะจะเป็นฝั่งห้องเก็บสต็อก ทีเนี้ยเราจะเรียงสต็อกเป็นสองฝั่งเนาะฝั่งที่เป็นแว่นตากันแดดกับฝั่งที่เป็น optic แล้วเวลาเราเรียงอ่ะเราจะพยายามเรียงจาก A ถึง Z แล้วเวลาพนักงานแบบ restock หรือหยิบของอ่ะมันจะได้ง่ายๆ แต่ละสินค้ามันจะมีบาร์โค้ดที่เป็นแบบเลข SKU ตามด้วยชื่อและสีของเรา เพื่อเวลาพนักงานทำงานมันจะไม่ปนกันค่ะ ทุกสิ้นสัปดาห์เราจะมีการนับสต็อกของทุกชิ้นในออฟฟิศใน warehouse นี้ เพื่อ make sure ว่า เอ้ยของที่ตีคืนมาที่ไม่ได้แกะยังเป็นสต็อกที่ขายได้ หรือว่าของที่ตีคืนมามีตำหนิจะได้แยกกล่องเป็นตำหนิไว้ แล้วก็จากฝั่งตรงข้ามที่เป็น warehouse น้อยมันจะเป็น packing zone ของเรา แล้วก็ถ้าเห็นตรงนั้นนะที่เป็น warehouse กล่องๆอ่ะ มันจะแยกออกมาเป็นตัว shelf ตั้งอย่างนี้ แล้วบน shelf อะมันจะมีทุกรุ่นที่เราขายอยู่ แล้วอย่างเช่นตรงเนี้ยจะเห็นว่ามันเป็นเลข SKU ตามด้วยชื่อรุ่นและสี เพราะฉะนั้นนะเวลาน้องเขาแพ็คอะน้องสามารถหยิบเอ้ยอันนี้ชิ้นหนึ่งอันนี้สองชิ้น มันจะเป็น Open Shelf ที่เห็นของทั้งหมดไว้อยู่ห้องนี้
จริงๆเรารู้จัก FlowAccount มานานแล้ว ก็เลยเอามา introduce แบบให้ทีมเนาะความเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นชัดๆเลยจากการที่ใช้ FlowAccount คือเราดูที่เดียว เนื่องจากเราไม่ได้มีแค่ร้านเดียวด้วยเรามีหลายร้านในออนไลน์เนาะมันก็จะทำให้เราเห็นยอดทุกอย่างอะภายใน1วันอะที่เดียว ไม่ต้องไปนั่งเปิดทีละแพลตฟอร์ม
แล้วก็มี cash flow เอ้ยเดือนนี้ cash flow เป็นยังไง เวลาจะ restock ของล็อตหนึ่งเราสั่งได้จำนวนเท่าไหร่ เราดูdashboard แบบตื่นมาดูก่อนนอนดู สิ่งที่เราค่อนข้างจะห่วงและสนใจมากที่สุดก็คือ เฮ้ยยอดวันนี้เป็นไง ตรงกับที่เราตัดสต็อกไหม โดย dashboard อะมันจะเห็นเทรนด์ของเดือนนี้ ทั้งปีนี้ ทั้ง quarter นี้ เพื่อจะได้ดูว่า เฮ้ยเดือนนี้เรามีปัญหาไหม เดือนนี้รายได้ cover รายจ่ายไหม
ส่วนของเราทุกเดือนที่ต้องใช้คือ Payroll ค่ะก็คืออันเนี้ยเรามีพนักงานทั้งพนักงานประจำนะคะแล้วก็เป็นพนักงานที่เป็นพาร์ตไทม์ด้วยเพราะฉะนั้นการจ่ายแยกกันมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในฟีเจอร์เนี้ยมันก็เข้ามาช่วยได้เยอะเหมือนกันค่ะว่าเออเรามีจ่ายใครไปบ้างพนักงานประจำไม่ประจำไม่ประจำก็ออกใบหักหน้าที่จ่ายได้เลยอันนี้ก็ เรามองว่ามันเป็นการจัดการหลังบ้านที่ดีนะ เราคิดว่าธุรกิจอะมันอาจจะเริ่มมาจากห้องทำงานเล็กๆแบบเราก็ได้นะโต๊ะติดกันอะไรเงี้ย <chuckles> ก็ไม่รู้ทำอะไรก็เริ่มมันไม่จำเป็นที่จะต้องเริ่มมาด้วยแบบสเกลที่ใหญ่มากอาจจะเป็นสเกลเล็กๆแล้วค่อยๆค่อยๆขยับไปเรามองว่าถ้าเราเริ่มเราก็จะรู้มันก็เป็นประสบการณ์หนึ่งประสบการณ์ที่เราจะรู้ต่อไปว่าแล้วเราจะทำอะไรต่อเราอะไม่ได้เป็นคนที่แบบเป็นสายที่เก่ง marketing ขนาดนั้นเราก็ต้องหาจุดเด่นอื่นจุดเด่นอื่นของเราก็คือเราเนิร์ดไง เราแบบเป็นคนเนิร์ดแบบว่า คือถ้าจะทำวัสดุอะคือเราต้องรู้ถึงวัสดุนี่ไปโรงงานแบบไปนั่งงอขาแต่ละอันเองอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
ไปหาโรงงานแล้วก็ไปถึงทุกโรงงานศึกษาทุกวัสดุที่เขามีแล้วก็ไปหลายๆรอบแล้วก็แบบนั่งงออย่างเงี้ยกับเขาทั้งวันทั้งคืนจนหาเจอวัสดุที่แบบเฮ้ยงอได้ขนาดเนี้ยแล้วยังแบบใส่ได้
ราคาโอเค
หรือว่าเอามาแล้วแบบพับแล้วนั่งทับต่อหน้าเขาเอ้ยอันนี้โอเค เราอยากเอาเวลาที่เรามีจำกัดอะไปศึกษา Product จริงๆแล้วอยากให้คนได้ของที่เขาเห็นว่าเฮ้ยคุ้มค่าแล้วก็มีวันที่เขากลับมาซื้อ
เราโฟกัสที่ Product เราโฟกัสแบบวัสดุของ Product ลูกค้าที่ซื้อไปอะเขาก็จะรู้สึกว่ากับเงินที่เขาจ่ายอะมันมีความคุ้มค่าพอมันมีความคุ้มค่าเขาก็กลับมาซื้อซ้ำมันก็จะเป็น concept แบบที่เราอยากให้เป็นตั้งแต่แรก
สำหรับเราคือหา partner ดีๆค่ะ <laughs> ก็ว่าเวลาเราทำงานกัน3คนอะแล้วช่วงที่เรา business มัน down แล้วแบบจนไม่มียอดขายอาจจะไม่ได้แค่วันเดียว2วันที่ไม่มียอดขายนะอาจจะเป็นอาทิตย์เป็นเดือนได้
ในวันนั้นเหมือนกันที่เราขายไม่ได้สักชิ้นเนาะแบบในแพลตฟอร์มออนไลน์แม้กระทั่งในวันแคมเปญอะเราไม่มีสักออเดอร์ในวันที่แบบเป็นวันที่ควรจะขายได้ดีอะไรเงี้ย
เพื่อนที่ทำเป็นเอเจนซี่ให้แบรนด์ที่ใหญ่ๆอ่ะวัน campaign day เขาจะเปิดจอ dashboard ดูกันพอเจอเที่ยงคืนปุ๊บจะเห็นยอดพุ่งพุ่งพุ่งเป็นกราฟที่แบบน่าตื่นเต้นเรากับเพื่อนว่าเอ้ยเราดู dashboard เรากันเปิดมาผ่านไป2ชั่วโมงทำไมเลขเรามันไม่ขึ้นนะ
ใช่แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะเพราะเราก็กลับมาโฟกัสว่าเอ๊ะมันเป็นปัญหาที่ตรงไหนอะไรเงี้ย
วันหนึ่งที่เราท้อหรือวันที่เพื่อนท้อจะต้องมีคนหนึ่งในทีมสลับกันแบบเหมือนเชียร์เพื่อนว่าแบบเฮ้ยเรายังไปกันได้นะแบบอย่าเพิ่งท้อหรือว่าในวันที่เราท้อเพื่อนก็ยังขยันอยู่หรือว่าสลับกันไป
สำหรับคนที่สนใจนะคะก็เข้ามาดูสินค้าเราได้จะมี Shopee Lazada TikTok นะคะแล้วก็ LINE Shopping ชื่อว่า PLM.Plume นะคะ Plume ก็ PLUME นะคะแล้วก็หรือว่าจะทัก LINE มาก็ได้ค่ะอันนั้นก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง
ถ้าใครอยู่สิงคโปร์สั่ง Shopee สิงคโปร์ได้นะคะเราทำ global shipping ไปผ่าน Shopee ค่ะ